เอาละครับผมกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV อยู่กับเกม Utopia Origin นะครับผม <laughs> เจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาฟาร์มรังผึ้งนั่นเองเนาะ ผมจะมีเทคนิคในการฟาร์มรังผึ้งสำหรับคนที่เล่นแบบว่ามีเพื่อนเล่นหรือว่า มีลูกบ้านนะครับผมหรือว่าจะมีแฟนหรือว่าจะเล่นกับน้องอะไรประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปฟาร์มรังผึ้งได้แบบรวดเร็วนะครับผม คือในคลิปก่อนๆผมจะไปฟาร์มรังผึ้งโดยใช้แปลงร่างเป็นหมีใช่ไหมแล้วก็ไปฟาร์มที่ป่าผู้เล่นใหม่นะครับผมได้รังผึ้งมาประมาณ40กว่านะครับผมก็ค่อนข้างที่จะน้อยเลยเนาะแต่ว่ารอบนี้ผมจะฟาร์ม2คนนะครับผมตีต้นไม้ไว้ก่อนแล้วก็ผมจะแปลงร่างเป็นหมีแล้วก็ตบต้นไม้เพื่อจะให้ต้นไม้มันขาดเร็วนะครับผมก็คือว่าให้แฟนผมตัดต้นไม้ไว้ให้เหลือเลือดนิดนึงใช่ไหมแล้วก็ผมก็จะแปลงร่างเป็นหมีไปตบนะครับผม คือถ้าเราเป็นหมีแล้วเราไปตบแบบนี้มันก็ใช้เวลาในการตัดกว่าจะขาดใช่ไหมคือในคลิปก่อนนะครับผมก็คือว่าแบบกว่าจะขาดก็ นานเลยเนาะเพราะว่าเราก็ได้รังผึ้งน้อยด้วยนะครับคนก็อาจจะเคยทำมาแล้วนะแต่ว่าสำหรับคนที่เล่นหลายคนหรือว่าเล่นกับเพื่อนที่ยังไม่รู้ผมก็จะแนะนำให้ในคลิปนี้นะครับผม โอเคเลยนะครับผมก็จะเริ่มในการคราฟก่อนเนาะก็สำหรับแก้วแปลงร่างแล้วผมก็สามารถฟาร์มได้จากหมีนะครับผมหมีตัวสีฟ้านะครับผมมันก็จะ drop ลูกแก้วสีฟ้ามานะครับผมโอเคเนาะเดี๋ยวเราจะเริ่ม craft กันเลยนะครับผมสำหรับการ craft ก็ craft ที่โต๊ะ craft นะครับผมพอเรากดมาที่โต๊ะ craft แล้วนะครับผมให้กดมาอันที่2นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดๆเลยเนาะ จะอยู่ตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆก็ต้องมีลูกออฟประมาณ50ลูกนะครับผมกับ ลูกแก้วหมีนะก็กด craft ไปเลยนะครับผม ตอนนี้ผมจะสาธิตแค่ครั้งเดียวพอนะครับผมหยุด แล้วก็ผมจะเอาแปลงร่าง1ครั้งไปฟาร์มในเกาะผู้เล่นใหม่ดูว่าโอเคเดี๋ยวเจอกันที่เกาะผู้เล่นใหม่เลยนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึงเกาะผู้เล่นใหม่แล้วนะครับผมตอนนี้ก็ให้แฟนผมตัดต้นไม้ไว้ให้เลือดเหลือนิดนึงนะครับผมก็จะแปลงร่างเป็นหมีนะครับผมแล้วก็ไปตัดต้นไม้เนาะโอเคผมจะแปลงร่างเป็นหมีก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มฟาร์มกันเลยนะครับผมให้เราปรับนะครับผมปรับให้มันแบบว่า เอาเป็นตัวประมาณช่วงนี้พอให้มันเป็นสีเขียวนะครับผมแล้วก็กดแปลงร่างไปเลยนะครับผมแล้วก็ฟาร์มต้นไม้ไปนะครับผมคือการฟาร์ม1ครั้งมันจะได้ประมาณ2นะครับผม2เราสามารถเก็บได้นะบางครั้งนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็น แฟนผมตีไปก็เลยเก็บไม่ได้นะครับผมบางครั้งก็เก็บได้แบบนี้นะผมแล้วก็เก็บเอาที่ของสำคัญสำคัญนะครับผม โอเคพวกเรซินรังผึ้งอะไรเราก็เก็บได้นะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เวลาหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้อยู่ที่ประมาณ163นะครับผมก็ตัวนี้รวมกับการเก็บในต้นไม้ด้วยนะครับผมก็ราวๆประมาณนี้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะได้เยอะมากๆเลยนะครับผมเนาะจะลองมาฟาร์มดูก็สามารถที่จะใช้วิธีผมได้นะครับผมนะก็ถ้าใครเพื่อนๆมีเทคนิคดีๆกว่านี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็เพื่อนๆที่อยากจะไปจับหมีอะไรประมาณนี้เอามาผสมเป็นหมีอีโวอะไรประมาณนี้ก็สามารถที่จะมาฟาร์มแบบนี้ได้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะได้เยอะเลยเนาะ ตัวนี้ก็สำหรับคนที่มีเพื่อนๆนะครับผมหรือว่าจะมีแฟน มีเพื่อนในบ้านนะครับผมอาจจะเป็นลูกบ้านอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ติดต่อกัน <laughs> ถ้าติดต่อคุยกันรู้เรื่องก็สามารถที่จะมาฟาร์มแบบนี้ได้นะครับผมก็ถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับผม